สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนครับพี่น้องครับผมลุงธัชสูตรเลขพารวยพบพี่น้องของเราหนึ่งกันยาครับ วันนี้ครับมา มาเก็บตกสักหน่อยหนึ่งครับมันเหลือสูตรหนึ่งพี่น้องครับตามที่จริงเลขล่างผมปิดจ็อบไปแล้ว พอมาดูมันยังเหลือเลขล่างที่ผมยังไม่ได้ลงแต่ผมได้พิมพ์ออกมาแล้วอ่ะวันนี้ก็เลยถือโอกาส มาลงให้ดูอีกสักหน่อยหนึ่งครับ น่าจะหมดจริงแล้วทีนี้ อ่ะถ้าไม่ลงเพราะมันได้ดินมาแล้วเนาะก็เผื่อมันจะเข้าก็เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งสำหรับพี่น้องที่อยากจะเอาไปใช้มาครับผมพาฟังคำเตือนเลยดีกว่าครับสำหรับเด็ด ดับล่างทุกหลักตัดเจ็ดสูตรที่จะลงต่อไปนี้ ฟังคำเตือนครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับคลิปวิดีโอที่ผมกำลังนำเสนอนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเรานะครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะ ด้วยความหวังดีจากลุงธัช สูตรเลขพารวยมาพี่น้องครับก่อนจะรับชมและรับฟังครับ อย่าลืมครับขอคนละหนึ่งไลค์หน่อยครับหนึ่งไลค์หรือหนึ่งติดตามด้วยขอบพระคุณมากๆครับ มาดูครับดับล่างทุกหลักตัดเจ็ดสูตร สูตรน่าจะเดินสิบกว่างวด เกือบยี่สิบงวดจากสถิติที่ผม ผมก็ไม่ได้นับพี่น้องครับอ่ะพี่น้องใครอยากจะไปคำนวณย้อนดูก็ลองทำตามผมก็แล้วกันนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดจะมีด้วยเจ็ดสูตรด้วยกัน ถ้าเจ็ดสูตรนี้ถ้าไม่ซ้ำกันก็จะเหลือเลขล่างอยู่สามตัวเท่านั้นพี่น้องครับเรามาดูครับวันนี้ผมพาคำนวณย้อนหลังไปนิดหนึ่งนิดนิดเดียวนะครับงวดเดียว ต่อจากนั้นก็มาใช้จริงเลยแต่สถิติผมทำย้อนดูแล้วมีแต่สิบงวดทุกสูตรครับ หรืออาจจะเยอะถึงยี่สิบงวดก็ไม่แน่ใจ อ่าพี่น้องครับเรามาดูครับสูตรที่หนึ่งผมไม่ใช้พันหมื่นบวกพันบวกสิบหน่วยครั้งที่สี่บวกรหัสสี่ หมื่นนะครับ พันนะครับ สิบหน่วยที่สี่นะครับ นี่ หมื่นพันหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกหนึ่งได้สามสามบวกสองได้ห้า ดับห้าครับ ทุกหลักนะครับจะไม่มีเลยถ้าสูตรเดินต่อนะ สูตรที่สองครับหกคูณสิบล่างบวกร้อยที่หนึ่งบวกร้อยที่สองบวกร้อยที่สามบวกรหัสสี่ หกคูณสิบล่าง หกห้าเป็นสามสิบ สามสิบเป็นสามสิบห้า เป็นสามสิบหก สามสิบหกบวกแปดเป็นสี่สิบสี่ สี่สิบสี่บวกรหัสสี่เป็นสี่สิบแปด สูตรนี้ดับแปดครับ สูตรที่สามครับ หน่วยบนบวกหน่วยล่าง หน่วยบนหน่วยล่าง หน่วยบนหน่วยล่างหน่วยที่สามหน่วยที่สี่ หน่วยบนหน่วยล่างหน่วยที่สามหน่วยที่สี่ สองบวกศูนย์ได้สอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกสองได้ห้า ห้ามาบวกสองคงที่ได้เจ็ด ดับเจ็ดครับสูตรที่สี่ครับ สิบหน่วยที่สี่คูณสองบวกหก สิบหน่วยครั้งที่สี่นะครับ เป็นหนึ่งบวกสองได้สามคูณด้วยสอง สอง สองสามเป็นหก หกมาบวกหก อีกครั้งหนึ่งรหัสหกนะครับหกบวกหกเป็นสิบสองพี่น้องครับ สองสามเป็นหกเอาหกมาบวกหกเป็นสิบสองดับที่เลขสอง สูตรที่ห้า ร้อยสิบหน่วยบนร้อยสิบหน่วยครั้งที่สองบวกรหัสหก ร้อยสิบหน่วยบนแปดบวกห้าเป็นสิบสามบวกสองเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหกบวกสี่เป็นยี่สิบ บวกสองเป็นยี่สิบสอง ดับที่เลขสองอ่ะชนกันแล้วครับ ชนกันแล้วสูตรนี้ พี่น้องครับถ้าตัวไหนชนกันตัวนั้นค่อนข้างที่จะเป็นตัวดับที่ชัวร์มากเลยนะถ้าให้เลือก เป็นตัวดับตัวนั้นจะเลือกเป็นตัวดับอันดับหนึ่งเลย มาสูตรที่หกครับ สิบที่หนึ่ง สิบที่สอง สิบที่สาม สิบที่สี่บวกรหัสหก ไปเลยครับสองบวกสี่ได้หก หกบวกเก้าได้สิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหก สิบหกบวกหกเป็นยี่สิบสองโอ้โหซ้ำกันสองสามตัวเลยพี่น้องครับถ้าแบบนี้ค่อนข้างที่จะชัวร์มาก ถ้างวดปัจจุบันนะผมจะถือว่าเป็นดับขาดเลย มาดูสูตรที่เจ็ดสูตรสุดท้ายพี่น้องครับจากเจ็ดสูตรมันจะเหลือสักกี่สูตรกี่ตัวที่เราจะนำไปใช้เป็นเลขที่เหลือนะ ร้อยสิบหน่วยบนร้อยสิบหน่วยที่สองบวกร้อยที่สี่บวกรหัสแปด แปดบวกห้าเป็นสิบสามบวกสองเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหกบวกสี่เป็นยี่สิบบวกสองเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกห้าเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ดบวกแปดเป็นสามสิบห้า โหมาชนกันที่ห้าอีกพี่น้องครับ อ่ะ เหลือ จากเลขเจ็ดตัวพี่น้องครับมันใช้ได้จริงกี่ตัวเนี่ยใช้ได้สี่ตัว มีแค่สี่ตัวเท่านั้นที่ ที่ดับ เพราะมันซ้ำกันอ่ะมาดูตัวที่เหลือครับเหลือจากไม่ดับนะพี่น้องครับศูนย์ ไม่มีศูนย์ หนึ่งไม่มี สองดับไปแล้วสามไม่มี สี่ไม่มี ห้าดับไปแล้ว หกไม่มี เจ็ดไม่เจ็ดดับไปแล้วแปดดับไปแล้วเหลือเก้าโอ้โหค่อนข้างเหลือเยอะเลย เหลือกี่ตัวพี่น้องครับ เหลือสามเหลือหกตัว ส่วนหกตัวนี้เราจะต้องจับชนกันหมดนะเพราะว่านี้คือเลขที่เหลือจาก เลขที่เหลือที่จะนำไปเป็นสิบหน่วยล่างในงวด วันที่สิบหกสิงหา ถ้าจับคู่ชุด มันจะได้สักกี่ตัวเนี่ยเดี๋ยวนะ หนึ่ง สิบ สิบแปด ยี่สิบสี่ โอ้ประมาณสามสิบสี่ตัวพี่น้องครับเลขหกตัวนะอ่ะถ้าผมคาดการไม่ผิดอ่ะพี่น้องครับเรามาดูดีกว่าครับส่วนเลขที่ไม่ดับคือศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ หก เก้า เราคำนวณจากหนึ่งสิงหาสิบหกสิงหาใช้ครับรางวัลที่หนึ่งวันนั้นออกเก้า เก้า สี่ แปด หก ห้า สองตัวล่างที่กำลังทำกันอยู่ออกหก สามครับ หก สามเรามาดูครับตัวเลขที่เหลือ เหลือสามกับหกครับนี่ จะถูกที่สามกับหกครับ จะถูกสาม หก หก สามเมื่อมาจับคู่ชุดเออแต่มันเหลือเยอะพี่น้องครับจากเจ็ด สูตรปกติมันจะเหลือสามนะถ้ามันไม่ซ้ำกันนี่มันซ้ำกัน ซ้ำกันสามตัว ซ้ำกัน สองเนี่ยมีสามครั้งสามสูตรและห้าอีกสองสูตร เท่ากับเป็น เป็นห้าสูตร อ่ะมันถูกหกสามครับสามหกหกสาม มาดูงวดปัจจุ ปัจจุบันดีกว่าพี่น้องครับผมพาคำนวณสิบหกสิงหาใช้หนึ่งกันยาเลยครับ สูตรที่หนึ่งหมื่นบวกพันบวกสิบหน่วยครั้งที่สี่บวกรหัสสี่ หมื่นพัน สิบหน่วยที่สี่บวกรหัสสี่ เก้าบวกสี่เป็นสิบสามบวกแปดเป็นยี่สิบเอ็ดบวกเก้าเป็นสามสิบบวกรหัสสี่เป็นสามสิบสี่ดับแล้วคือเลขสี่ หกคูณสิบล่างบวกร้อยที่หนึ่งร้อยที่สองร้อยที่สามบวกรหัสสี่ หกคูณสิบล่างหกหกสามสิบหก สามสิบหกบวกหก เป็นสี่สิบสองสี่สิบสองบวกสองเป็นสี่ หกหกสามสิบหก เป็นสี่สิบสองสี่สิบสองบวกสองเป็นสี่สิบสี่สี่สิบสี่บวกแปดเป็นห้าสิบสอง ห้าสิบสองบวกเก้า เป็นหกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ดบวกรหัสสี่ เป็นหกสิบห้า อ่ะคือเลขห้าครับ อ่ะผมทวนอีกรอบหนึ่งพี่น้องครับหกหกสาม หกคูณสิบล่างหกหกสามสิบหกได้หกได้สองได้สี่ได้สองได้หนึ่งหนึ่งบวกสี่ได้ห้าโอเคครับถูกต้องพี่น้องครับสูตรที่สามครับหน่วยบนบวกหน่วยล่าง หน่วยบนบวกหน่วยล่างห้าบวกสามเป็นแปด บวกหน่วยที่สาม แปดบวกสี่เป็นสอง บวกหน่วยที่สี่ สองบวกเก้าเป็นหนึ่ง หนึ่งมาบวกสองคงที่เป็นสาม อ่าอีกรอบหนึ่งครับ ห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สิบสองบวกเก้าเป็นยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดบวกสองคงที่เป็นยี่สิบสามถูกต้องครับ สูตรที่สี่ครับ บวกสิบหน่วยที่สี่คูณสองบวกหกสิบหน่วยครั้งที่สี่ แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ดคูณด้วยสอง สองคูณเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหกเป็นยี่สิบ สูตรที่ห้าครับ ร้อยสิบหน่วยบนบวกร้อยสิบหน่วยที่สองบวกรหัสหก แปดบวกหกเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกห้าเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกสอง เป็นยี่สิบเอ็ดบวกสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเป็นสามสิบสอง สามสิบสองบวกหกเป็นสามสิบแปด อ่ะผมทวนอีกรอบหนึ่งครับ ร้อยสิบหน่วยบนร้อยสิบหน่วยที่สอง แปดบวกหกได้สี่ สี่บวกห้าได้เก้า เก้าบวกสองได้หนึ่ง หนึ่งบวกสี่ได้ห้า ห้าบวกเจ็ดได้สอง สองบวกหกได้แปดโอเคครับ สิบที่หนึ่ง สิบที่สอง สิบที่สาม สิบที่สี่ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกแปดได้สิบห้า สิบห้าบวกหกได้ยี่สิบเอ็ด ได้หนึ่ง โอ้โหไม่ซ้ำพี่น้องไม่ซ้ำเลย อ่ะผมทวนอีกรอบหนึ่งครับ สิบที่หนึ่งศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกแปดได้สิบห้า สิบห้าบวกหกคงที่ได้ยี่สิบเอ็ด สูตรสุดท้ายสูตรที่เจ็ดพี่น้องครับ สิบหน่วยบนสิบหน่วยที่ ร้อยสิบหน่วยบนร้อยสิบหน่วยที่สองร้อยที่สี่บวกรหัสแปด แปดบวกหกได้สิบสี่บวกห้าได้เก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ด สิบเอ็ด บวกสี่ได้สิบห้า สิบห้าบวกเจ็ดได้สอง สองมาบวกร้อยที่สี่ สองบวกเก้าได้หนึ่ง หนึ่งบวกแปดได้เก้า อัดทวนอีกรอบหนึ่งครับ แปดบวกหกได้สี่ บวกห้าได้เก้า เก้าบวกสองได้หนึ่ง หนึ่งบวกสี่ได้ห้า ห้าบวกเจ็ดได้สอง สองมาบวกเก้าได้หนึ่ง หนึ่งไปบวกแปดได้เก้า โอเคครับนี่คือตัวเลขที่ดับส่วนตัวที่ไม่ดับก็จะเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เหลืออยู่สามตัวพี่น้องครับ เหลืออยู่สามตัวเท่านั้นงวดนี้ถ้าสูตรเดินต่อ ถ้าสูตรใดสูตรหนึ่งทั้งเจ็ดสูตรนี้ถ้ามันไม่ผิดมันก็จะเหลืออยู่แค่อ่ะถ้าสองมานะต่อไปเป็นคู่ชุดสองตัวบนแล้วนะ ตั้งเลยครับสองกับหกพี่น้องครับ ถ้าสองมาได้สองไหน สองหกหกสอง สองเจ็ดเจ็ดสอง แล้วสองเจ็ดเจ็ดสองหมดแล้วถ้าหกมา หกเจ็ด กับเจ็ดหก ได้อยู่แค่นี้พี่น้องครับ ได้อยู่แค่นี้ สองสี่หกได้หกหางเท่านั้นพี่น้องครับหกหาง ในหกหางนี้พี่น้องชอบตัวไหนเลือกตัวนั้น เดี๋ยวนะครับผม จะกระชับเข้ามา ผมจะตัดด้วยอะไร ผมชนสูตรนี้กันแล้วกันพี่น้องครับ ผมชนเลขสิบล่างสองตัวชนหน่วยล่างสามตัวได้หกหางนี่นะ สูตรนี้ได้หกหางอันนี้คือเลขหลักสิบล่าง ร้อยสิบหน่วยที่สองบวกรหัสสามกับเก้าร้อยสิบหน่วยที่สองร้อยกับหน่วยที่สองบวกกันร้อยกับหน่วยศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดเจ็ดบวกสามได้ศูนย์ศูนย์บวกเก้าได้เก้าได้ศูนย์กับเก้า ส่วนหลักหน่วย สิบบนบวกรหัสหนึ่งหนึ่งหกสิบบนคือเก้า เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งบวกหกได้เจ็ด สูตรนี้ได้ศูนย์กับเก้าสูตรนี้ได้ศูนย์หนึ่งเจ็ดจับชนกันออกเก้าหนึ่งถูกเก้าถูกหนึ่ง และงวดนี้ต่อมาครับได้สามกับสองฝั่งนี้ได้ห้าหกสองออกเลยครับออกสองหกถูกสองหก และได้ห้ากับสี่พี่น้องครับ ห้ากับสี่ฝั่งนี้ได้สามสี่ศูนย์ออกเลยครับออกห้าศูนย์ถูกห้าศูนย์ งวดต่อมาครับได้หกกับห้าสำหรับสูตรหลักสิบหลักหน่วยได้หกเจ็ดสามออกหกสามถูกหกสามงวดปัจจุบันพี่น้องครับสูตรนี้ได้สอง ได้สองในหลักสิบและหนึ่งในหลักสิบ ส่วนหลักหน่วยได้เจ็ดแปดสี่ เจ็ด แปด สี่ ถ้าสองหนึ่งเจ็ดแปดสี่จับคู่ชุดจะได้อยู่หกหางในหกหางนี้มีหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งสี่สองเจ็ดสองแปดสองสี่อ่ะถ้ามาตัดในชุดของเราพี่น้องครับหนึ่งเจ็ดไม่มี หนึ่งสี่ไม่มี สองหก ไม่มีสองแปดมีสองเจ็ดหางเดียวพี่น้องครับถ้ามันมาชนสูตรนี้นะ ถ้าชนสูตรนี้เราจะได้ที่สองเจ็ดหางเดียวเลย อืม หลักสิบได้สองกับหนึ่งหลักหน่วยได้เจ็ดแปดสี่ อ่ะจะมาสองเจ็ดนี้ไหมจะมาไหม เมื่อไปตัดสูตรนั้นแล้วมันได้สองเจ็ดแบบนี้ครับ อืม ก็คือวิเคราะห์การตามสูตรนะครับพี่น้องครับถ้ามันมาและมันมาตรงกับสูตรนี้มันได้แค่สองเจ็ดหางเดียวอ่ะก็อยู่ที่พี่น้องแล้วแหละ จะตัดสินใจยังไงจะใช้ไม่ใช้อยู่ที่พี่น้องอย่างเดียวนะครับพี่น้องครับนี่คือดับล่างทุกหลักตัดเจ็ดสูตรตัดออกมาแล้ววันนี้ ตัวเลขที่ไม่ดับคือสองหกเจ็ดเมื่อมาจับคู่ชุดเลขสามตัวนี้จับชนกันหมดได้สองสี่หกได้หกหาง ในหกหางนี้เลือกมาตัวเดียวคือสองเจ็ดเพราะมาชนกับสิบล่างชนหน่วยล่างหกหาง มาชนกันที่สองเจ็ดหางเดียวอ่ะเป็นไปได้ไหม ถ้า พี่น้องชอบก็นำไปใช้โอเคนะครับสำหรับเลขดับล่างทุกหลักตัดเจ็ดสูตร ต่อไปก็จะเป็นดับ บนทุกหลักตัดเจ็ดสูตรเหมือนกันนะครับจอต่อจากนั้นผมสรุปทันทีเลยโอเคนะครับมาครับท้ายสุดและก่อนจะจากการผมลุงทัศน์ขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนนะครับงวดนี้ขอให้โชคดีนะครับขอให้ถูกสองตัวล่างตรงๆครับคลิปนี้วันนี้พอแค่นี้สวัสดีครับ